สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 13 เมษายน 2565 นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับทั้งหมดถึง 5 ครั้ง ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับขึ้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:38 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 31,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 31,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 31,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 30,547 บาท 40 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 150 บาทค่ะ และ spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 27.9 ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1971.30 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1971.430 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.25% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 33.485 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 0.23% ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ